เองก็ไม่เดือดร้อนนะพี่น้องฉันก็อยู่ได้อยู่กับแม่มันก็อยู่ได้นะพี่น้องพูดถึงว่านะ อยู่ได้ เองถูกไหมนะพี่น้องว่า เองก็ต้อง ยอมรับใช่ไหมล่ะมากระจักที แล้วอายุก็ประมาณนี้แล้วเองก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมล่ะเอามาก็ลำบากมะพร้าว ถ้าเขาอายุน้อยๆนอนนี่ไม่ต้องวุ่นวายจ้ะ มีอะไรก็กินไอ้นั่น เองก็ปลูกไว้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ทุกอย่างเองก็ทำเนาะบางทีตลาดโลกตลาดนัด จะเขาทอดยังไงยังไงประมาณไหน จะผักเขาล้างสะอาดหรือไม่สะอาดเนาะ ที่นี่มันก็มีทุกวันนี้มันมีสารพิษหลายเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงว่าดอก มันก็ลำบากตัวตะของใช่ไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าเองอยากมีนั่นอยากมีนี่ มันต้องรับยอมรับความเป็นจริงว่า จ้ะพี่น้อง ทำนี้เองก็อยู่ได้จ้ะทำนี้ฉันก็อยู่ได้จ้ะแต่คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ไหม แต่ก็ เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ไม่ถึงก็ได้มากเนาะหยิบพาก็ได้พอได้อยู่ได้กิน ที่นี่ฉันก็ไม่ซื้อเลขไม่อะไรก็เขา เล่นการพนันปลูกทุกอย่างที่กิน บ้านนอกเราจะปลูกกินเองจ้ะพี่น้อง พูดถึงว่าอยู่บ้านนอกเองสมถะ เองก็อยู่แบบ พอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ เองก็ให้เขามีไปแต่เองไม่มีเองก็อยู่ของเองแบบนี้อยู่แบบพออยู่พอกินจ้ะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนที่นี่สมมติว่าเองอยากได้ปลูกทุกอย่างที่กิน บ้านนอกเราจะปลูกกินเองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ เก็บใบทำความสะอาดกันจ้ะพี่น้อง กล้วยตกหวีเองก็มีกล้วยสุกกินใช่ไหมล่ะ มีผลไม้อะไรที่เองปลูกไว้เป็น มะละเขาก็ เองไปซื้อเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนเนาะเขาทำสะอาดหรือไม่สะอาดเนาะพี่น้อง บางทีเขาอาจจะแบบว่า เองก็ไม่รู้ตอนถูกไหมนะพี่น้องว่า เองก็ต้องยอมรับใช่ไหมล่ะ พูดแล้วก็เหนื่อย <laughs> แบบพอเพียง มีผักมีอะไรเองก็กิน มีผักเขาก็มีอยู่มีกินแบบดีๆนะจ๊ะ ที่นี่เขาก็บางทีการทำการอะไรของเขาแบบอะไรก็ไม่มี ก็ดิ้นรนขนขวายหาจ้ะพี่น้อง หาได้เองก็ลำบากทรมานทุกข์ทรมานใช่ไหมล่ะ เองไม่มีเงินอะไรก็ไม่มี ก็ดิ้นรนขนขวายหาจ้ะพี่น้อง หาได้เองก็ลำบากทรมานทุกข์ทรมานใช่ไหมล่ะ เองไม่มีเงินฉันก็ไม่เล่นเนาะ ฉันก็อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบมีอะไรก็กินไอ้นั่น อยู่กับแม่ไป ฉันก็อยู่ได้นะจ๊ะ แต่คนอ่อนนี่ไม่ต้องวุ่นวายจ้ะ มีอะไรก็กินไอ้นั่น เองก็ปลูกไว้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ทุกอย่าง เองก็ให้เขามีไป แต่เองไม่มี เองก็อยู่ของเองแบบนี้ อยู่แบบพออยู่พอกินจ้ะ มันก็ไม่ได้เดือดร้อน ที่นี่สมมติว่าเองอยากได้ เองไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีเงินดงเงินเดือนหลายๆ คือเขา ถ้าเองไปหาปลูกกินเองจ้า ไม่ต้องซื้อเขาจ้ะ ประหยัด เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ก็เป็นของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะ เองก็ไม่ไปก้าวก่ายเขาดอก แต่ว่าเขามีอยู่มีกิน พูดแล้วก็เหนื่อย <laughs> แบบพอเพียง มีผักมีอะไรเองก็กิน มีผักเขาก็มีอยู่มีกินแบบดีๆนะจ๊ะ ที่นี่เขาก็บางทีการทำการอะไรของเขาแบบยอมรับถึงความเป็นจริง ถ้าไม่ยอมรับความเป็นจริง มันก็จะเป็นหนี้เป็นสิน เขาลำบากตัวเจ้าของ ใช่ไหมล่ะ พี่เองก็ให้เขามีไป แต่เองไม่มี เองก็อยู่ของเองแบบนี้ อยู่แบบพออยู่พอกินจ้ะ มันก็ไม่ได้เดือดร้อน ที่นี่สมมติว่าเองอยากได้ ปลูกกินเองจ้า ไม่ต้องซื้อเขาจ้ะ ประหยัดเนาะ มันมีสารพิษหลาย มันมียาฆ่ายงฆ่ายา มีสารเคมีนะ ปลูกผักปลูกอะไรก็มีสารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่นี่แบบว่าถูกไหมล่ะพี่น้องว่า เองก็ต้องยอมรับใช่ไหมล่ะ เองก็ไม่เดือดร้อนนะพี่น้อง ฉันก็อยู่ได้ อยู่กับแม่ มันก็อยู่ได้นะพี่น้อง พูดถึงว่านะ อยู่ได้ เองแบบมันอยู่กับใจคนได้เนาะ ถ้าเองอยากได้นั่นได้นี่ อันนั้นก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี วัยหลงวัยรุ่น อย่างงี้เขาก็ยอมรับถึงความเป็นจริง ถ้าไม่ยอมรับความเป็นจริง มันก็จะเป็นหนี้เป็นสิน เขาลำบากตัวเจ้าของ ใช่ไหมล่ะพี่น้อง ก้อนเงินกำกับเขา ถ้าเองไปคิดแบบว่าอยากมีนั่นอยากมีนี่ เองไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีเงินดงเงินเดือนหลายๆ คือเขา ถ้าเองไปหา พูดถึงว่านะ เองก็ไม่ต้องเดือดร้อนจ้ะพี่น้อง มีอะไรเองก็กินไอ้นั่นมันก็อยู่ได้จ้ะพี่น้อง เองไม่ต้องเดือดร้อน เองก็ไม่เดือดร้อนนะพี่น้อง ฉันก็อยู่ได้ อยู่กับแม่ มันก็อยู่ได้นะพี่น้อง พูดถึงว่านะ อยู่ได้ เองไม่ถึงก็ได้มากเนาะ เย็บผ้าก็ได้ พอได้อยู่ได้กิน ที่นี่ฉันก็ไม่ซื้อเลข ไม่อะไรกับเขา เล่นการพนัน พูดแล้วก็เหนื่อย <laughs> แบบพอเพียง มีผักมีอะไรก็กิน มีผักฉันก็ไม่เล่นเนาะ ฉันก็อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบมีอะไรก็กินไอ้นั่น อยู่กับแม่ไป ฉันก็อยู่ได้นะจ๊ะ แต่คนจะกินอะไรเองก็ได้กิน ปลูกพืชผักไว้ ปลูกกล้วย ปลูกผลไม้ ปลูกผักจ้ะพี่น้อง ตำนี้เองก็อยู่ได้จ้ะ ตำนี้ฉันก็อยู่ได้จ้ะ แต่คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ไหม แต่ก็เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ก็ต้องหาใช้หนี้ มันก็ลำบากตัวเจ้าของพี่น้อง ลำบากตัวเจ้าของ ได้มาจะกินอะไรเองก็ได้กิน ปลูกพืชผักไว้ ปลูกกล้วย ปลูกผลไม้ ปลูกผัก พูดถึงว่านะ เองก็ไม่ต้องเดือดร้อนจ้ะพี่น้อง มีอะไรเองก็กินไอ้นั่นมันก็อยู่ได้จ้ะพี่น้อง เองไม่ต้องเดือดร้อน เองไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีเงินดงเงินเดือนหลายๆ คือเขา ถ้าเองไปหา เองไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีเงินดงเงินเดือนหลายๆ คือเขา ถ้าเองไปหา ฉันพูดถึงเรื่องของฉันเนาะ ถ้าเกิดฉันไม่มีกะตังอย่างงี้ ฉันก็ซื้ออยู่ซื้อกิน หาได้ฉันก็หาแบบ แต่ฉันน่ะอยู่แบบสมถะเนาะ สมถะ อยู่แบบ มี 100 อย่างงี้ สมมุติว่ามี 100 อย่างงี้ เองไม่ได้เล่น พูดถึงว่าอยู่บ้านนอกเองสมถะ เองก็อยู่แบบ พอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ มันก็จะเป็นหนี้เขาน่าจะพี่น้อง เป็นหนี้เป็นสินเขาที่นี่มันก็ลำบากตัวเจ้าของใช่ไหมล่ะ นี่ก็อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง <coughs> เองที่ไปซื้อมามันก็เป็นหนี้เขาอีกใช่ไหมล่ะพี่น้อง มันก็เป็นหนี้เป็นสินเขาใช่ไหมล่ะ มันก็อยู่แบบ พอมันก็มีวิตามินนะพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่มีวิตามินนะสมมติเองไปกินของดีๆอะไรนี่นะ แต่เขาที่ทำอันนี้เองไม่ได้ว่าเนาะไม่ได้ว่าการพนัน และเองก็ไม่ได้ ไปอะไรที่ว่าจะต้องเสียกระตังเนาะก็อยู่ มีกล้วยอะไรก็ไม่มี กระดิ่นล้นขนขวายหาจ้ะพี่น้อง หาได้เองก็ลำบากทรมานถูกทรมานใช่ไหมล่ะเองไม่มีเงินหากินแบบบ้านนอกเอง พูดถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะแต่ว่าเองก็อยากได้แต่ว่าเอง มันเป็นเขาทำเนาะบางทีตลาดโลกตลาดนัด จะ